สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ วันนี้พบกับช่างพิมพ์นะคะ SP นะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวอุปกรณ์นะคะตัดรางผ้าม่านนะเป็นรางโชนค่ะขนาดตั้งแต่ 19 ถึง 35มิลลิเมตรนะคะ วันนี้นะคะเราจะไม่นั่งเลื่อยให้เมื่อยมืออีกต่อไปนะคะ สะดวกใช้งานง่ายสามารถตัดขึ้นนะคะ เวลาเราเอาผ้าแขวนบนตัวรางนะคะ เราก็ขึ้นรางเรียบร้อยมันยาวเกินนะ เราสามารถตัดได้เลยนะคะ ไม่ต้องดึง ไม่ต้องเอาผ้าลงมาเสียเวลานะเดี๋ยวคุณลงนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวตัวตัดรางพิมพ์ใช้มาตัวนี้นะคะใช้มาทั้งหมดนะคะ4ปีนะคะ พิมพ์ลองใช้ทุกยี่ห้อนะคะ ยี่ห้อนี้ดีที่สุดเท่าที่พิมพ์ใช้มานะคะ วิธีการใช้ก็ง่ายๆนะคะ เราคลายออกแบบนี้นะคะ เท่ากับตัวนะคะ ตัวรางตัวนี้เป็นรางนะคะ35มิลหรือ30มิลจำไม่ได้เป็นยี่ห้อของ KC นะ ตัวนี้หนามากเลยนะเหมือนสแตนเลสเลยนะคะ เดี๋ยวพิมพ์ตัดให้ดูนะคะวิธีการตัดนะคะ ตัดง่ายๆมากนะคะ จับนะหมุนออกนะคะ จับนะนี่จับแบบนี้นะคะ แล้วก็หมุนเข้านะคะ เสร็จปุ๊บแล้วก็หมุนออกหาตัวเองนะคะ แล้วหมุนออกหาตัวเองนะคะ หมุนไปนะ นี่หมุนอย่างนี้นะคะ หมุนออกไปนะคะ หมุนนะคะ ผู้หญิงนะคะยังไงก็ตัดได้นะคะ หมุนออกไปอย่างนี้นะคะ ขยับนะคะ มันหลวมปุ๊บก็ขยับนะ หลวมปุ๊บก็ขยับนะคะ นี่ นะคะ ตัวนี้ก็แบบหนาเนาะแล้วก็แข็งแรงด้วยนะตัวนี้รางตัวนี้นะคะ จับปุ๊บนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เสร็จนะคะ เราก็จะได้รางนี่เรียบร้อยนะคะ นี่หล่นลงแล้วนะเห็นไหมนี่ตัวนี้นะไม่ขึ้นสนิมด้วยนะคะ ไม่ต้องนั่งเลยให้นึ่งอีกต่อไป ต่อไปนะคะเราจะมารีวิวนะคะรางพลาสติกหรือรางเคลือบนะคะของสหทวีนะคะ ตัวนี้เป็นรางเคลือบนะ เป็นเคลือบด้วยพลาสติกนะคะ หรือจะเป็นรางเคลือบนะคะ เป็นเคลือบสีธรรมดาก็สามารถตัดได้นะคะ ตัวนี้นะคะขนาด 26มิลลิเมตรนะคะ วิธีการตัดก็ตัดง่ายๆนะคะ ตัดเหมือนกันนะคะ จับนะคะ หมุนออกจับนะคะ หมุนเข้านะคะ แล้วหมุนแกนนะคะ แกนตัวตัดเนี่ยออกหาตัวเหมือนเดิมนะคะ ให้กระชับมือนะคะ แล้วหมุนออกนะคะ ปึ๊บนะ หมุนออกนะคะ เหมือนเดิมนะคะ หมุนนะคะ หมุน เห็นไหมง่ายแล้วก็สะดวกนะ หมุนนะคะ หมุนไปเลยนี่ พอมันหลวมปุ๊บแล้วก็หมุนกันมานี่ปุ๊บนะ นี่เสร็จแล้วเห็นไหมคะ เราไปหน้างานนะ เราเอารางขึ้น เรารางผ้าขึ้นไปที่ตัวขารางเสร็จแล้ว เราก็ใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะคะ ตัดได้เลย สะดวกแล้วก็ใช้งานง่ายนะคะ ราคาขายนะคะ ตัดได้ตั้งแต่ขนาด 19 ถึง 35 มิลนะ ราคาขายนะคะ เราแพ็คไปแบบนี้เลยนะคะ นี่ ราคาขายนะคะ 590 บาทรวมส่งนะคะ สามารถนะคะสอบถามแล้วก็สั่งซื้อนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะขึ้น เดี๋ยวพิมพ์จะให้ ID ไลน์นะคะข้างล่างวิดีโอนี้นะ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ สินค้าพร้อมจัดส่งนะคะ1-2 วัน วันนี้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมฝากตัวตัดรางร้านม่านสวย SP ช่างพิมพ์คัดสรรมาให้สำหรับร้านผ้าม่านแล้วก็เพื่อนธุรกิจผ้าม่านด้วยกันนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ